เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่า หน้าที่เขาเนี่ยเขาทำได้หลายหน้าที่ขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะลูกง่ายๆ อย่างเช่นคำว่า บ้าน อย่างเช่นคำว่าบ้านนะคะ คำว่าบ้านนี้ บอใบไม้เรามาดู บอใบไม้ นี่คือบอใบไม้ในคำว่าบ้านทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นนะคะ บอใบไม้ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ในคำว่าบ้าน เวลาเราสะกดอ่านเราก็สะกดอ่านว่าบอนะเราจะออกเสียงบอใบไม้ก่อนใช่ไหมลูกบออานอบาน ไม้โท บ้าน ฉะนั้น พยัญชนะต้นนะคะจะเป็น ถ้าจะจำง่ายๆก็คือเป็นเสียงแรก ในคำนั้นที่เราใช้ออกเสียงสะกดก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนจะจำได้ง่ายนั่นเอง เช่นบออานอบานไม่โทบ้าน เราออกเสียงบอใบไม้กับนอหนูเนี่ยเราออกเสียงตัวไหนก่อนกันลูกบอใบไม้ก่อนใช่ไหมคะบออานอบานไม่โทบ้าน เพราะฉะนั้นเสียงพยัญชนะต้นในคำว่าบ้านก็คือเสียงบอใบไม้นั่นเอง นะคะ ทีนี้ สระในคำว่าบ้านก็คือสระอานะคะ ต่อไป พยัญชนะ ท้ายหรือตัวสะกด ในคำว่าบ้านพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดคือตัวไหนลูกบอใบไม้หรือนอหนูคะ นอหนูนั่นเองนะคะ เวลาเราสะกดบอเสียงต้นไปแล้วบอ อานอ บาน ไม้โทบ้าน นอหนูทำหน้าที่เป็นเสียงตัวสะกดในคำว่าบ้าน นี่เองนอหนูนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง นอหนูตัวเดียวเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวสะกดได้อย่างเดียวจริงหรือเปล่าไม่จริงนะลูกนอหนูเขาสามารถเป็นอะไรได้ด้วยคะ เป็นพยัญชนะต้นก็ได้นะอย่างเช่นคำว่า เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างง่ายๆ คำว่าน้อง คำว่าน้อง เวลาเราสะกดอ่านคำว่าน้องเราออกเสียงยังไงคะ นอ นอ อ งอนอง ไม่โทน้อง ดูง่ายๆเลย ในคำว่าน้องมีพยัญชนะไทยตัวอะไรบ้าง นอหนู ออ่างงองูถูกไหมแต่3ตัวนี้เขาทำหน้าที่ต่างกันนะลูก เสียงพยัญชนะต้นในคำนี้คือตัว นอหนูนะคะเสียงนอ แล้วออ่างออ่างเขาเป็นพยัญชนะนะ เป็นพยัญชนะไทยแต่ในคำว่าน้องเขาทำหน้าที่เป็นอะไรลูก ทำหน้าที่เป็นสระนะเห็นไหมเขาทำหน้าที่เป็นรูปสระก็ได้คือสระอะไรคะ สระอนั่นเองนะคะนอองอนองไม่โทน้องทีนี้งองูล่ะ งองู นี่งองู ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นหรือเป็นตัวสะกดในคำว่าน้องคะ ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ นี่ คำว่าน้องงองูทำหน้าที่เป็นตัวสะกดออ่างทำหน้าที่เป็นสระในคำ พยัญชนะต้นก็คือนอหนูนั่นเองนะคะ พยัญชนะไทยเนี่ยเขาสามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่างนะลูก เวลาที่นักเรียนไปเรียนเนื้อหาอื่นที่มันยากขึ้นนักเรียนจะได้ไม่งงนะคะ อีกหนึ่งคำ อย่างเช่นคำว่านอน นี่คำว่านอนเอานอนหนูเหมือนกันเลยทั้งสองตัว นะคะ นอหนูเขาสามารถเป็นได้ทั้งพยัญชนะต้นและตัวสะกดได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวพอจะเข้าใจหน้าที่ของพยัญชนะกันบ้างแล้วเนาะว่าพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวเนี่ยเขาสามารถทำหน้าที่ได้หลายหน้าที่ในคำแต่ละคำนะคะทีนี้ หลังจากที่เรารู้หน้าที่ของพยัญชนะต้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปแยกเสียงพยัญชนะกันนะคะ